โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ พระชายาในองค์รัชทายาทแห่งโชซอนที่ไม่ได้ขึ้นเป็นพระราชินี แน่นอนครับ รัชทายาทก็คือพระราชาในอนาคต ดังนั้นพระชายารัชทายาทหรือวังเซจาพิน ก็คือว่าที่ราชินีในอนาคต ในคลิปที่แล้วแอดก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับรัชทายาทที่ไม่ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ ดังนั้นคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับเหล่าพระชายาที่ไม่ได้ขึ้นเป็นพระราชินี ซึ่งองค์รัชทายาทที่เราได้นำเสนอกันไปในคลิปที่แล้วนั้น หลายๆท่านก็น่าจะรู้ว่ามีใครกันบ้างแล้วนะครับ แต่พระชายานั้นมีจำนวนเยอะกว่า ทำไมนั่นล่ะครับ ก็เพราะว่ารัชทายาทบางท่านไม่ได้มีชายาแค่องค์เดียว และรัชทายาทบางท่านได้ขึ้นครองราชย์ แต่ชายาของพระองค์กลับสิ้นพระชนม์หรือโดนปลดไปก่อนที่จะได้ขึ้นเป็นพระราชินี ดังนั้น วันนี้เราจะมารู้จักกันว่ามีพระชายาองค์ใดบ้าง ที่ไม่ได้ขึ้นเป็นพระราชินีแห่งโชซอน เริ่มกันที่สมัยพระเจ้าแทโจ กษัตริย์องค์แรก พระองค์มีรัชทายาทสองพระองค์ คือองค์ชายรัชทายาทลีพังซอก ซึ่งพระองค์ถูกพระเชษฐาสังหารไป และรัชทายาทลีพังซอกนั้นก็มีพระชายาสองพระองค์ ได้แก่พระชายาฮยอนพิน สกุลยู และพระชายาฮยอนพิน สกุลซิม แน่นอนครับเมื่อพระสวามีสิ้นพระชนม์ไปก่อน ทำให้พระชายาทั้งสองไม่ได้ขึ้นเป็นพระราชินีนั่นเอง โดยพระชายาองค์แรกก็คือพระชายาฮยอนพิน สกุลยู ได้สิ้นพระชนม์ไปก่อนนะครับ จากนั้นรัชทายาทลีพังซอกก็ได้อภิเษกกับพระชายาองค์ใหม่ คือพระชายาสกุลซิม แห่งพูยูนั่นเอง คือมาจากเมืองพูยูนะครับ หลังจากพระสวามีสวรรคตพระนางก็ถือได้ว่าตกพุ่มไม้นะครับ อยู่ในฐานะแทบูอินนะครับ เป็นอดีตพระชายาชั้นสูงท่านหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรแล้วนะครับผม ต่อมาก็มาเป็นสมัยพระเจ้าแทจงเลยนะครับ กษัตริย์องค์ที่สาม ที่มีพระชายารัชทายาทที่ไม่ได้ขึ้นเป็นพระราชินี ก็คือพระชายาขององค์รัชทายาทลีเช ซึ่งองค์รัชทายาทลีเชนั้น เป็นพระเชษฐาของพระเจ้าเซจงมหาราช กษัตริย์องค์ถัดมานะครับ เนื่องจากองค์รัชทายาทลีเชเนี่ยเห็นว่าพระอนุชามีพระปรีชาสามารถเยอะกว่า พระองค์จึงสละตำแหน่งรัชทายาทให้ โดยทำตัวเหลวแหลกนะครับ ไม่ให้เหมาะกับเป็นองค์รัชทายาท ทำให้พระองค์โดนปลดจากตำแหน่ง ดังนั้นพระชายาของพระองค์จึงถูกปลดไปด้วยนะครับ ก็คือพระชายาซุกพิน เป็นพระชายาจากสกุลคิมแห่งควางซาน หลังจากที่พระนางถูกปลดจากตำแหน่งวังเซจาพินไปแล้วเนี่ย พระนางก็ยังถือว่าเป็นพระชายาขององค์ชายอยู่นะครับ ก็มีฐานะเป็นภูบูอิน หรือพระชายาชั้นสูงท่านหนึ่งของโชซอนนะครับผม มีการเรียกแบบลำลองว่าพระชายาซูจองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในสมัยพระเจ้าเซจงมหาราช อันนี้เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนตัวพระชายามากที่สุดในสมัยโชซอนเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนตัวพระชายารัชทายาทขององค์รัชทายาทลีฮยาง ซึ่งอนาคตจะเป็นพระเจ้ามูลจงนะครับผม แต่พระชายาของพระองค์เนี่ยไม่ได้เป็นพระราชินีถึงสองพระองค์ เริ่มจากพระองค์แรกนะครับ ก็คือพระชายาฮุยพินสกุลคิม เป็นสตรีจากตระกูลคิมแห่งอันดง สาเหตุที่ทำให้พระนางไม่ได้ไปต่อก็เนื่องจากเรื่องทางการเมืองนะครับ เป็นเกี่ยวกับครอบครัวของพระนางเนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากเกินไปสุดท้าย ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่หรือจะมีการกลั่นแกล้งหรือมีการใส่ร้ายอะไรก็ตามนะครับ สุดท้ายพระนางก็โดนปลดพร้อมกับครอบครัวของพระนางที่ต้องโทษและมีการประหารชีวิตกันเกิดขึ้นด้วยนะครับ พระนางก็สิ้นพระชนม์ไปในปีที่โดนปลดนั่นเอง จากนั้นรัชทายาทลีฮยางก็อภิเษกกับพระชายาองค์ใหม่ เป็นสตรีจากตระกูลพงแห่งฮาอึม ซึ่งต่อมาก็คือพระชายาซุนพิน โดยพระชายาซุนพินสกุลพงนั้น ก็เหตุผลเดิมๆครับ เมื่ออยู่ในตำแหน่งไปได้สักพักหนึ่งครอบครัวของพระนางก็มีเอี่ยวกับการเมืองอีกแล้ว แล้วก็มีเรื่องเล็ดลอดออกมาว่าพระนางมีรสนิยมรักร่วมเพศด้วยนะครับ มักจะเรียกนางในสาวๆเข้าไปในตำหนักแล้วก็จะมีอะไรกันบ้างอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเรื่องมีบันทึกออกมาว่าประมาณนั้นทำให้สุดท้ายแล้วพระนางก็โดนปลด และก็ได้สิ้นพระชนม์ในปีนั้นก็คาดว่าน่าจะโดนประหารชีวิตไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ รวมทั้งครอบครัวของพระนางด้วย ซึ่งแน่นอนครับทำให้พระชายาทั้งสองพระองค์ขององค์รัชทายาทลีฮยางนั้น ไม่ได้เป็นพระราชินีในอนาคตนะครับ จากนั้นก็ได้ยกนางสนมของรัชทายาทขึ้นมาเป็นพระชายารัชทายาทพระองค์ใหม่ก็คือพระชายาสกุลควอนนะครับ ซึ่งพระชายาสกุลควอนเนี่ยภายหลังก็ไม่ได้เป็นพระราชินีเหมือนกัน เนื่องจากพระนางได้สิ้นพระชนม์หลังจากให้ประสูติการพระโอรสไปเสียก่อนนะครับทำให้พระนางไม่ได้เป็นพระราชินีนั่นเอง แต่หลังจากนั้นรัชทายาทก็ไม่ได้มีพระชายาองค์ใหม่ และเมื่อองค์รัชทายาทลีฮยางขึ้นครองราชย์แล้วนะครับ ก็ไม่ได้แต่งตั้งนางสนมคนใดให้ขึ้นเป็นมเหสีเอกเลย พระองค์ได้สถาปนาพระอัฐิให้พระชายาควอนนั้นเป็นราชินีฮยอนด็อกนะครับทำให้พระชายาได้เป็นราชินีหลังจากสิ้นพระชนม์ไปแล้วนั่นเอง แต่หลังจากนั้นด้วยเหตุผลทางการเมืองหลายๆอย่างนะครับทำให้พระนางถูกปลดออกจากตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งโดนลดฐานะที่พระสุสานไปอีกหลายร้อยปี จนกว่าจะได้คืนตำแหน่งก็เมื่อครั้งช่วงสมัยพระเจ้าซุกจงกษัตริย์องค์ที่สิบเก้าแล้วนะครับผม มาต่อกันที่พระชายาองค์ถัดมานะครับเป็นพระชายาที่เป็นลูกสะใภ้ของพระเจ้าเมียงจง กษัตริย์องค์ที่สิบสามแห่งโชซอน โดยพระนางเป็นพระชายาขององค์รัชทายาทซุนฮวีหรือลีบู พระโอรสของพระเจ้าเมียงจง โดยพระชายาท่านนี้ก็คือพระชายาด็อกพิน เป็นสตรีจากตระกูลยุนแห่งมูซง จริงๆเส้นทางชีวิตของพระนางก็ดูจะราบรื่นนะครับ ได้อภิเษกกับองค์รัชทายาทและได้ถูกวางตัวให้เป็นว่าที่พระราชินีในอนาคต แต่ทว่าองค์รัชทายาทซุนฮวีนั้นทรงมีพระพลานามัยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ได้สิ้นพระชนม์ ในเวลาต่อมาทำให้พระชายายุนนั้นอยู่ในตำแหน่งได้เพียงสองปีเท่านั้นก็ต้องออกจากตำแหน่งไปตามการสิ้นพระชนม์ของพระสวามีนะครับแต่พระนางก็ยังอยู่ในฐานะอดีตพระชายารัชทายาทโดยชาววังก็ขานพระนามพระนางว่าพระชายาคงฮีพินนั่นเองนะครับผมต่อมาเป็นสมัยพระเจ้าควางแฮกษัตริย์องค์ที่สิบห้าแห่งโชซอนนะครับอันนี้หลายๆท่านคงจะทราบแล้วว่าพระเจ้าควางแฮนั้นถูกโค่นล้มราชบัลลังก์นะครับและพระองค์ก็มีองค์รัชทายาทคือรัชทายาทลีชิวซึ่งรัชทายาทลีชิวนั้นก็มีพระชายาคือพระชายาสกุลปาร์คทั้งสองอภิเษกกันจากเหตุผลทางการเมืองเพื่อเสริมอำนาจให้รัชทายาทที่จะขึ้นเป็นพระราชาในอนาคตเนี่ยมีฐานอำนาจที่มั่นคงแต่แน่นอนครับเมื่อองค์ชายควางแฮถูกปลดองค์รัชทายาทและพระชายาก็ถูกปลดตามไปด้วยโดยพระชายารัชทายาทท่านนี้มาจากสกุลปาร์คแห่งบันยาง เมื่อพระนางถูกปลดพร้อมพระสวามีหลังจากการเนรเทศไม่นานนะครับพระนางก็สิ้นพระชนตามพระสวามีรวมทั้งแม่พระสวามีด้วยนะครับนั่นก็คือพระมเหสีสกุลยูนั่นเองคาดว่าน่าจะเกิดจากการ ทนไม่ไหวจากการโดนเนรเทศและการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะครับโดยพระนางอยู่ในตำแหน่งพระชายารัชทายาทเป็นเวลาเกือบสิบปีเลยทีเดียว ถัดมาอีกไม่ไกลครับเป็นกษัตริย์องค์ถัดมาคือพระเจ้าอินโจพระองค์มีรัชทายาทคือองค์รัชทายาทโซฮยอนซึ่งเป็นพระโอรสองค์โตอันประสูติจากพระมเหสีเอกต่อมาเมื่อเกิดเหตุการณ์แมนจูบุกโชซอนแล้วรัชทายาทโซฮยอนก็ต้องไปเป็นองค์ประกันที่เซินหยาง ซึ่งแน่นอนพระชายาของพระองค์ก็ต้องเสด็จตามไปด้วยพระชายาขององค์รัชทายาทโซฮยอนก็คือพระชายาจากสกุลคังแห่งจอนจูพระนางถือเป็นหญิงเหล็กหญิงแกร่งอีกท่านหนึ่งในสมัยโชซอนเลยก็ว่าได้ทรงอภิเษกกับองค์รัชทายาทและเข้ามาเป็นสะใภ้ของพระเจ้าอินโจต่อมาเมื่อพระมเหสีอินรยอนสิ้นพระชนแม้พระเจ้าอินโจจะมีนางสนมมากมายแต่พระชายาคังก็ถือว่าเป็นเสาหลักให้ฝ่ายในในขณะนั้นและเมื่อองค์รัชทายาทโซฮยอนผู้เป็นสวามี ต้องไปเป็นองค์ประกัน พระนางก็ได้โดยเสด็จตามพระสวามีไปด้วย ซึ่งที่เส้นหยางพระนางก็เป็นกำลังพระทัยที่สำคัญให้แก่พระสวามีมาโดยตลอดจนเมื่อครั้งที่พระนางและพระสวามีได้เสด็จนิวัตกลับมาที่โชซอนและมีเรื่องขัดใจกับพระเจ้าอินโจอย่างรุนแรงนั้น ทำให้สวามีของพระนางได้สิ้นพระชนม์อย่างกระทันหันอย่างเป็นปริศนา แล้วพระเจ้าอินโจก็ได้โทษว่าพระนางเป็นต้นตอให้พระสวามีต้องสิ้นพระชนม์สุดท้าย พระนางก็ต้องโทษและถูกประหารชีวิตรวมทั้งครอบครัวและลูกๆของพระนางด้วย ถือเป็นการสิ้นพระชนม์ที่น่าหดหู่ครั้งหนึ่งของพระชายารัชทายาทแห่งโชซอนเลยทีเดียวนะครับแต่ต่อมาเรื่องการสิ้นพระชนม์ขององค์รัชทายาทรวมทั้งครอบครัวของพระนางก็ได้ถูกกษัตริย์องค์ถัดมาซึ่งเป็นพระอนุชาขององค์รัชทายาทโซฮยอนนั้นได้ชำระล้างแล้วก็ลงโทษคนผิดแล้วนั่นเองนะครับผมส่วนพระชายาคังนั้นต่อมาชาววังได้ขานพระนามของพระนางว่าพระชายามินฮุยพินสกุลคังนั่นเองนะครับผมมาต่อกันที่สมัยพระเจ้าซุกจงนะครับสมัยนี้ก็ มีพระชายารัชทายาทหนึ่งพระองค์ที่ไม่ได้ขึ้นเป็นพระราชินีนั่นก็คือพระชายาสกุลซิมแห่งจองซง ซึ่งพระชายาซิมนี้นะครับเป็นพระชายาในองค์รัชทายาทลียุน พระโอรสองค์ใหญ่ในพระเจ้าซุกจงอันประสูติแต่พระสนมจางฮีพินนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์สลับขั้วทางการเมืองแล้วพระสนมจางฮีพินได้ขึ้นเป็นพระมเหสี ทำให้โอรสของพระนางได้ขึ้นเป็นองค์รัชทายาท แต่ต่อมาก็เกิดเหตุการณ์สลับขั้วทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งเมื่อ พระเจ้าซุกจงได้เกิดเปลี่ยนพระทัย คืนยศให้แก่พระราชินีอินฮยอนและรับกลับเข้าวังแล้วให้พระมเหสีจางกลับไปเป็นพระสนมจางฮีพินเช่นเดิมแต่องค์รัชทายาทยังคงเป็นรัชทายาทอยู่แล้วโอนให้เป็นพระโอรสเลี้ยงของพระราชินีอินฮยอนนะครับ ทำให้พระชายาซิมซึ่ง เป็นพระนัดดาของพระราชินีอินฮยอนเนี่ยได้ถูกวางตัวให้อภิเษกกับองค์รัชทายาทลียุนเป็นการเล่นอำนาจทางการเมืองอีกแบบหนึ่งของกลุ่มอำนาจสมัยนั้นนะครับผม ซึ่งรัชทายาทลียุนนั้นก็มีพระพลานามัยที่ไม่ค่อยแข็งแรงนักนะครับ ทำให้อภิเษกมาเป็นเวลาได้สักพักแล้วก็ยังไม่มีพระบุตรกับพระชายาเสียทีจนในที่สุดพระชายาก็ได้ประชวรและสิ้นพระชนม์ไป ทำให้พระนางไม่ได้เป็นพระราชินีนะครับแต่หลังจากนั้นเมื่อพระสวามีได้ขึ้นครองราชย์พระนางก็ได้รับการสถาปนาพระอัฐิให้ขึ้นเป็นพระราชินีทันนีหรือทันเนย หรือทันอุยก็ได้นะครับออกเสียงได้หลายแบบ จากนั้นก็มาเป็นสมัยพระเจ้ายองโจนะครับก็มีพระชายารัชทายาท ที่ไม่ได้ขึ้นเป็นพระราชินีสองพระองค์ด้วยกันเริ่มจาก พระองค์แรกคือพระชายาฮยอนพินสกุลโช เป็นสตรีสกุลโชแห่งพุงยางนะครับเป็นพระชายาในองค์รัชทายาทฮโยจังรัชทายาทพระองค์แรกของพระเจ้ายองโจ ซึ่งรัชทายาทฮโยจังนั้นได้สิ้นพระชนม์ไปตั้งแต่ยังมีพระชนมายุไม่มากนะครับทำให้พระชายาโชนั้นเป็นม่ายตั้งแต่ยังสาวแล้วก็อยู่เรื่อยมาในฐานะอดีตพระชายานะครับต่อมาเมื่อพระเจ้ายองโจมีพระโอรสอีกพระองค์หนึ่งก็ได้สถาปนาให้เป็นองค์รัชทายาทซึ่งก็คือองค์รัชทายาทชังฮอนจากนั้นก็ได้อภิเษกกับพระชายาสกุลฮงแห่งพุงซานซึ่งต่อมาได้รับพระนามว่าพระชายาเฮเยพินต่อมารัชทายาทซาโดต้องโทษจากการขับเคี่ยวทางการเมืองที่ดุเดือดในขณะนั้นนะครับทำให้พระองค์สิ้นพระชน และนั่นก็ส่งผลให้พระชายาเฮเยพินโดนปลดไปด้วยนะครับและอยู่ในฐานะเมียนักโทษด้วยซ้ำไป แต่เนื่องจากพระโอรสของพระนางได้เป็นรัชทายาทต่อจากพระบิดานะครับทำให้พระนางอย่างน้อยก็ได้อยู่ในฐานะอดีตพระชายา รัชทายาทและเป็นพระมารดาขององค์รัชทายาทองค์ปัจจุบันด้วยและนั่นทำให้สมัยพระเจ้ายองโจมีพระชายารัชทายาทไม่ได้ขึ้นเป็นพระราชินีถึงสองพระองค์นะครับนั่นก็คือพระชายาฮยอนพินสกุลโช และพระชายาเฮพินสกุลฮงนะครับผม ต่อมานะครับพระเจ้ายองโจก็ได้โอนองค์ชายลีซานพระโอรสของพระชายาเฮพินและองค์รัชทายาทชังฮอนให้ไปเป็นพระโอรสบุญธรรมของรัชทายาทฮโยจังและพระชายาฮยอนพิน ซึ่งตอนนั้นทั้งสองพระองค์ได้สิ้นพระชนม์ไปทั้งคู่แล้วนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยง เรื่องที่ขุนนางจะโจมตีได้นะครับว่าองค์ชายลีซานเป็นลูกของนักโทษและเมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์ พระองค์ก็ได้สถาปนาพระอัฐิให้พระชายาฮยอนพินนะครับเป็นพระราชินีรวมทั้งสถาปนาพระอัฐิองค์รัชทายาทฮโยจังพระบิดาบุญธรรมให้เป็นพระราชาด้วยนะครับเหมือนยกฐานะพระสุสานนะครับให้มีศักดิ์เทียบเท่ากษัตริย์และราชินีทำให้พระชายาฮยอนพินมีพระนามแบบพระราชินีก่อนนั่นก็คือพระราชินีฮโยซุนนั่นเองนะครับผมส่วนพระชายาฮเยพินพระมารดาแท้ๆขององค์ชายลีซานซึ่งต่อมาได้เป็นพระเจ้าจองโจเนี่ยพระนางยังไม่ได้รับการสถาปนาให้คืนยศพระชายารัชทายาทและมีศักดิ์เป็นอดีตพระราชินีแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากยังติดโทษที่พระเจ้ายองโจให้ไว้อยู่แต่ภายหลังพระนางและพระสวามีก็คือรัชทายาทชังฮอนซึ่งต่อมาได้รับพระนามเป็นรัชทายาทซาโดเนี่ยนะครับ ก็ได้รับการสถาปนาพระอัฐิจากพระเจ้าโคจงกษัตริย์องค์ที่ยี่สิบหกให้มีศักดิ์เป็นองค์พระจักรพรรดิและจักรพรรดินี ซึ่งพระชายาเฮเยพินหรือหลายคนรู้จักในฐานะพระนางเฮเยกยองกุงนั้นได้รับพระนามแบบจักรพรรดินีว่าสมเด็จพระจักรพรรดินีฮอนกยองอีฮวางฮูนั่นเองนะครับผมและต่อมาพระองค์สุดท้ายก็คือพระชายามินหรือมินฮวางแทจาบีเป็นพระชายาจากตระกูลมินแห่งยอฮึงนะครับสะใภ้ของพระเจ้าโคจงและพระราชินีเมียงซองแน่นอนครับพระนางมี สายสัมพันธ์เป็นเครือญาติของพระราชินีเมียงซองทำให้ได้รับการวางตัวให้อภิเษกกับองค์รัชทายาทลีซอกแต่ต่อมาไม่นานนะครับพระชายามินก็ได้สิ้นพระชนม์ไปทำให้พระนางไม่ได้ขึ้นเป็นพระราชินีจากนั้นรัชทายาทลีซอกก็ได้อภิเษกกับพระชายาพระองค์ใหม่ และเมื่อพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ก็ได้สถาปนาพระอัฐิให้แก่พระชายามินเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินีซุนมยองหรือ ซุนมยองฮโยฮวางฮูนั่นเองนะครับผมถือเป็นพระชายารัชทายาทองค์สุดท้ายแห่งโชซอนนะครับที่ไม่ได้ขึ้นเป็นพระราชินี นอกจากนี้ยังมีพระชายารัชทายาทที่ไม่ได้ขึ้นเป็นองค์ราชินีอีกนะครับแต่เนื่องจากว่าโอรสของพระนางได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ และพระนางก็ยังมีพระชนชีพอยู่ทำให้พระนางได้ขึ้นเป็นพระพันปี ซึ่งในสมัยโชซอนนั้นก็มีอยู่ด้วยกันสองพระองค์โดยพระองค์แรกคือพระชายาสกุลฮัน ซึ่งต่อมาก็ได้เป็นพระพันปีอินซูนั่นเองนะครับโดยพระนางเป็นพระชายาขององค์รัชทายาทอีกยอง รัชทายาทของพระเจ้าเซโจกษัตริย์องค์ที่เจ็ดแห่งโชซอนแต่ทว่ารัชทายาทอีกยองนั้น ได้ประชวรและสิ้นพระชนม์ไปก่อน ทำให้พระชายาฮันต้องตกพุ่มไม้ และเลี้ยงดูพระโอรสและธิดาต่อมาจากนั้นไม่นานโอรสของพระนางก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์และได้สถาปนาพระอัฐิให้แก่พระบิดาเป็นพระเจ้าทอกจงส่วนพระมารดาที่ยังมีพระชนชีพอยู่เมื่อพระสวามีมีฐานะเทียบเท่ากษัตริย์แล้ว ก็ทำให้พระนางมีฐานะเทียบเท่าอดีตราชินีพระนางจึงได้รับพระนามแบบพระราชินีว่า พระราชินีโซฮเยสกุลฮัน จากนั้นก็ได้รับการเทิดทูนขึ้นเป็นพระพันปีอินซู ส่วนอีกพระองค์หนึ่งก็คือพระชายาโช พระชายาในองค์รัชทายาทฮโยมยอง รัชทายาทของพระเจ้าซุนโจ กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบสาม แห่งโชซอน ชะตาของพระนางก็ไม่ต่างจากพระชายาฮัน หรือพระพันปีอินซูเท่าไหร่นัก องค์รัชทายาทฮโยมยอง พระสวามีของพระชายาโชนั้นได้สิ้นพระชนม์ไปเสียก่อน ทำให้พระชายาต้องตกพุ่มไม้ แต่พระนางดีกว่าพระชายาฮันหรือพระพันปีอินซูตรงที่โอรสของพระนางได้ขึ้นเป็นรัชทายาทแทนพระบิดาเลย ทำให้ต่อมาเมื่อพระเจ้าซุนโจสวรรคต โอรสของพระชายาโชก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าฮอนจง กษัตริย์องค์ที่ สิบสี่ แห่งโชซอน และแน่นอนพระองค์ได้สถาปนาพระอัฐิให้แก่พระบิดา ขึ้นเป็นพระเจ้ามูลโจ ส่วนพระมารดาที่ยังมีพระชนชีพอยู่นั้น ก็ทำให้มีศักดิ์เป็นพระราชินี ได้รับพระนามว่าราชินีซินจอง และในฐานะที่เป็นพระมารดาของกษัตริย์ ทำให้พระนางได้รับการเทิดทูนขึ้นเป็นพระพันปี พระนามว่าพระพันปีฮโยยู และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของพระชายารัชทายาทแห่งโชซอน ที่ไม่ได้ขึ้นเป็นพระราชินี ซึ่งก็มาจากเหตุผลต่างๆกันไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ